สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Eula กันนั่นเองนะครับ Eula นับเป็นหนึ่งในตัวละครที่มี burst ulti แรงที่สุดในเกมนะครับแถมจะเป็น main ดี พี เอส ที่เมื่อก่อนเนี่ยติด tier S ถึง เอส เอส ได้กันเลยก็ว่าได้นะครับเรียกว่าเป็นตัวละครที่มี damage สูงมากๆ แต่ทำไมในปัจจุบันถึงมีคนเอา Eula ไปลง Abyss น้อยมาก แถมในพวกเว็บ tier list global ทั้งหลายเนี่ยครับเขายังให้ในส่วนของ Eula อยู่ใน tier C ด้วย ซึ่งถือว่าเป็น tier ที่ตกต่ำลงมามากๆนะครับเรียกได้ว่าอยู่ในระดับเดียวกันกับดีลุกเลยทำไมมาถึงเป็นแบบนั้น ในคลิปนี้มีคำตอบครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วย โนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าในส่วนของตัวละครอย่าง Eula เนี่ยเป็นตัวละครสาย main ดี พี เอส กายภาพตัวเดียวในเกมนะครับผมจะเรียกอย่างนี้เลยก็ได้เพราะว่าเพราะว่าอย่างในส่วนของเรเซอร์เนี่ยครับมันก็ไม่ได้เป็นกายภาพแท้แบบแท้ๆขนาดนั้นอะเพราะว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วในตัวของเรเซอร์ไปเล่นในทีม Overload เนี่ยมันก็แรงกว่าทีมของกายภาพของตัวเขาเองนะครับซึ่งมันก็ทำให้ ดี พี เอส สี่ ดาวที่เป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็น main ดี พี เอส สี่ ดาวกายภาพเนี่ยครับดูไม่ค่อยจะเรียกว่ากายภาพสมชื่อสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเล่น Overload มันแรงกว่าแหละทีนี้เนี่ยตัวละครอย่าง Eula เลยเหลือจะเรียกว่าเป็นตัวละครเดียวเลยก็ได้นะครับที่เป็นกายภาพแท้เลย คือมันกายภาพแท้ถึงยัน ulti เลยนะครับที่มันสร้างความเสียหายกายภาพออกมาเนาะในส่วนของความเสียหายเอ่อ Life Fall ตรงนี้นะครับถูกสร้างออกมาเป็น damage กายภาพนะแถมเวลากดค้างถ้าเกิดว่าคุณมี stack Grim Heart อยู่นะครับคุณก็จะมี damage กายภาพออกมาด้วยนะครับแล้วก็ตีปกติของนางเนี่ยเป็น skill ที่ มีตัวคูณค่อนข้างสูงนะครับหมายความว่าตัวละครตัวนี้ออกแบบมาให้เน้นในเรื่องของการเล่น damage กายภาพนั่นเอง คือมันกายภาพยันกลุ่มดาวอะเนี่ยเพิ่มโบนัสกายภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์เห็นปะทีนี้เนี่ยครับปัญหามันอยู่ที่ Eula หรือปัญหามันอยู่ที่กายภาพ ในเมื่อตัวของ Eula เนี่ยครับมีตัวคูณที่สูงสูงยัน ulti เลยครับตัวของ Eula เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ damage ulti ที่สูงที่สุดในเกม แต่ปัญหาเลยเนี่ยผมว่ามันเป็นที่เรื่องของ mechanic กายภาพบวกกับ mechanic ของตัวละครอย่าง Eula เองคือถึงแม้ว่าเกมนี้จะมีตัวของมิกะเข้ามานะครับ คือก่อนมิกะเนี่ย Eula แย่กว่านี้อีกนะครับ พอมีมิกะเข้ามามันก็ยังไม่ถือว่าเป็นติด meta อยู่ดี แล้วทำไม mechanic กายภาพมันถึงผิดใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรอย่างหนึ่ง เวลาที่คุณเล่นตัวของ Eula เนี่ยครับ คุณจะมีตัวละครอะไรไปบ้าง อ่ะ อย่างแรกเลยคือแบตเตอรี่เพื่อให้ตัวของ Eula เนี่ยมันสามารถฟื้นฟูทันใช่ไหมครับ ในที่นี้คุณอาจจะมิเอามิกะเนี่ยไปเป็นแบตเตอรี่ได้ เพราะว่ามันสามารถใส่ฟาวเวเนสได้ถูกไหมทีนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ต้องเป็นตัวละครธาตุไฟฟ้านะครับเพื่อมาให้ตัวของ Eula เนี่ยทำปฏิกิริยา superconduct ให้แรงขึ้นไปอีก ส่วนอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นตัว buff หรือ heal หรือโล่ ซึ่งถ้าเป็นกรณีโล่ก็จะเป็นตัวของจงลี่ ทีนี้เนี่ยครับพอมันเป็นทีมอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถละลายเกราะได้ครับ นี่คือปัญหาแรกเลย มันไม่สามารถละลายเกราะหลายตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสลามน้ำแข็ง เพราะว่าตัวของ Eula เนี่ย ถึงแม้มันจะเป็นดาบใหญ่ โอเค มันตีเกราะตัวของสลามน้ำแข็งเนี่ย พอได้อยู่ แต่ถ้าเกิดมันมาหลายตัวในอบิสล่ะทำไง นั่นแหละครับ แต่สลามหินเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหามากสำหรับคนที่เอาจงลี่ไปใส่ในทีม Eula นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่เอาดิโอนาไปใส่ ไม่ได้เอาจงลี่ไปใส่เนี่ย ก็จะมีปัญหากับตัวของสลามธาตุหินอยู่ดี แต่ดาบใหญ่มันก็ยังกระเทาะตัวของเกราะหินได้ง่ายกว่าเกราะน้ำแข็งนะครับ เรียกว่าเป็นอะไรที่โอเคอยู่ Eula มีปัญหาอะไรอีก อย่างที่สองเลยครับ คือ Eula แพ้มอนแวนครับ แว้นขนาดไหนถึงจะเรียกว่าแพ้ ผมบอกได้เลยว่า Hypostasis เกือบทุกตัวในเกมนี้ สามารถแว้นหนี ulti Eula ได้หมดเลยครับ จะมีก็แค่ในส่วนของ Stasis ธาตุหินที่เรียกได้ว่าเอ่อแบบว่าปล่อยให้ Eula ยืนตีฟรีได้อะไรประมาณนั้นเนาะ นอกจากนี้เนี่ยตัวของ Eula ยังแพ้มอนประเภทที่บินได้อย่างพวก Eye of the Storm หรือว่าเอ่อ Specter อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง Specter มันทั้งแว้นแล้วก็ทั้งบินได้ ในกรณีที่คุณเจอพวก Specter ที่มันแบบดีดจัดแล้วมันบินสูงเนี่ยคุณซวยแน่นอนครับ หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี รีโลคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ไอ ดี รีโลและ ไอ ดี เริ่มต้น ห้า ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคาและมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ ปัญหาของ Eula ตอนนี้เราเจอกี่ข้อแล้ว ข้อแรกคือละลายเกราะไม่ดี ไม่ใช่แค่เกราะอันนี้นะครับ เออผมลืมพูดถึงมันไม่ใช่แค่เกราะนี้นะเว้ย ผมรวมไปถึงพวกเกราะของฟาทุยทั้งหลายพวกนี้ด้วย เพราะว่าอย่าลืมครับผมว่าตัวของ Eula ถึงแม้จะเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็ง แต่นางแปะน้ำแข็งน้อยมากๆครับ น้อยจนไม่สามารถละลายเกราะของฟาทุยธาตุไฟฟ้าให้เสร็จได้ด้วยซ้ำนะครับ ข้อที่สาม เกมนี้มีมอนต้านทานกายภาพโคตรเยอะครับ มาแล้วหนึ่งตัวตัวของเอ่อลาวาชูธาตุน้ำแข็งที่ Eula เนี่ยแพ้ทางนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของลาวาชูธาตุหินเองก็เหมือนกันตัวนี้เนี่ยต้านทานกายภาพหนักเลยนะครับหรือว่าอ่าจะเป็นในส่วนของพวกแก๊งอบิสเบดอันนี้มันติดโล่เนาะมันก็ตีไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ อาจจะตีเข้าแต่ว่าเวลาคุณจะละลายเกราะมันก็ละลายลำบากมากนะครับ อาจจะไม่ผ่านอบิสได้เลยก็ว่าได้นะฮะตระกูลหมาก็แว้นพวกตระกูลรูนทั้งหลายนะครับ อะไรก็ตามที่ขึ้นว่าจักรกลอัตโนมัติ มันต้านทานกายภาพทุกตัวนะครับ ยกเว้นมากุเคนกิตัวเดียวที่ไม่กันกายภาพเนาะแต่ที่เหลือเนี่ยกันกายภาพหมดเลยนะครับมันมันไม่ได้กันร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันไม่ได้แบบตีแล้วติดต้านทานนะครับ แต่ว่ามันทำให้กายภาพเนี่ยเบาลงไปเยอะมากเมื่อเทียบกับตีมอนตัวอื่น ไม่เชื่อก็ลองไปดูก็ได้นะครับมันมันเบาจริงๆ หรือจะเป็นอะอย่างไอ้พวกดอกไม้ธรรมดาพวกนี้นะครับ Eula ก็แพ้ทาง เพราะว่าอ่ามันมีค่าต้านทานที่สูง นอกจากจะค่าต้านทานสูงเนี่ยถึงแม้ว่าเลือดมันจะไม่เยอะแต่มันแว้นนะครับมันชอบมุดไปมุดมา มันก็หลบ ulti ได้ง่าย หรือจะพวกตัวละครอย่างพวกนี้นะครับเป็นบอสโง่ๆบอสดอกไม้เนี่ย Eula ก็ละลายเกราะยากอยู่ดี คือ Eula เลยมีปัญหากับหลายๆทีมไง หรือจะเป็นอะแก๊ง จี โอ พวกนี้นะครับ ก็มีบางตัวที่ต้านทานกายภาพอย่างเช่นเพโมเชวิชชาร์ปอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Eula เนี่ยเรียกได้ว่ามีตัวละครที่ดักทางนางเนี่ยครึ่งเกมเลยก็ว่าได้ครับ เอาแค่ ดูคุณดูแค่ rune guard อะ กี่ตัวละอืมคุณดูแค่ rune guard เนี่ยกี่ตัวละหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สามสิบตัว rune guard สามสิบตัวที่ต้านทานกายภาพอะครับและอย่าลืมนะครับว่าไอ้พวกนี้โผล่มาทุก patch ใน Abyss อ่ะคุณดูอย่าง Abyss season นี้ก็ได้นะครับอ่ะอย่างในส่วนของชั้นสิบสองห้องหนึ่งคุณติดอะไรห้องบนก็คุณติดม้าไฟฟ้าตัวนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าไอ้ม้าตัวนี้เนี่ยมันมีเกราะนั่นเองซึ่ง Eula แพ้เกราะเห็นไหมหมาแว้นครับเกราะไฟก็ Eula ไม่ชอบอยู่ดีครับชั้นสองอ่ะคุณมี rune rune สองชั้นเลย <laughs> rune rune สองชั้นเลย Eula เล่นยังไงครับเนี่ยแล้วก็ชั้นนี้อ่ะห้องบนพอเล่นได้อยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นมอนประเภทมนุษย์เนาะมันยังพอตีได้นะครับแต่ว่าในส่วนของชั้นล่างเนี่ยก็เอ่อนั่นแหละครับมันก็เป็นตระกูล rune เพราะงั้นเนี่ย Eula เลยเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยนิยมนำมาลง Abyss เพราะว่า Abyss ส่วนใหญ่ตั้งแต่ที่ผ่านๆมาเนี่ยครับหลังจากที่ Eula เข้าใน patch ประมาณเท่าไหร่นั้น หนึ่งจุดห้า ไหมหลัง หนึ่งจุดห้า เป็นต้นมาเนี่ยผมเห็นแต่ rune guard อยู่ใน Abyss ไม่เคยออกไปจาก Abyss เลยหรือถ้าเกิดมันไม่มี rune guard ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีไอ้พวกมอนแว้นทั้งหลายที่ Eula ไม่ชอบครับสรุปแล้วปัญหาของ Eula ที่ทำให้ Eula มันตก tier เนี่ยครับเป็นเพราะเรื่องของข้อจำกัดหลายๆอย่างทั้งในเรื่องของการที่ตัวละครของนางเนี่ยมีการแปะธาตุที่ไม่เยอะทำให้ไม่สามารถละลายเกราะได้ซึ่งเป็นมอนต้านทานกายภาพเยอะเกินไปในเกมนี้และ ulti ของนางที่มี mechanic ก็คือคุณต้องยืนรำเจ็ดวิกว่าดาบมันจะตกลงพื้นซึ่งอ่าแน่นอนคุณสามารถเปลี่ยนตัวเพื่อให้ดาบมันตกลงพื้นได้นะครับแต่ว่าเวลาที่เราเปลี่ยนตัวเนี่ยมันก็ยังมี delay อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง วินาทีนะครับกว่าดาบจะตกลงพื้นซึ่งเราไม่แน่ใจว่าในระหว่างนั้นมอนจะ warp หนีทันหรือเปล่าอีกและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบหรือเปล่าถ้าชอบได้ก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ในสิบ roll
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo. I got my fingers that I can't withdraw. Run out the door. I shine my wrist.